หารู้ไหมว่ามันคือวิดีโอ รู้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่เคย สามีสาไม่ใช่สา
ไปอีก
สวัสดียัง
ขยับมา
สวัสดีกล้อง สวัสดีกล้อง
ดูหน้ากระดานให้ตรงนะขยับมาตามเขาสิหางตาม ที่ โรงเรียน ตรงยืนขึ้น ตรง โอ้เยอะจัง ต่อตรงนี้ คุณเริ่มเบื่อคำขอบคุณ ไป ต้อง มีพระสอนไหมโรงเรียน ไม่ม คุณจะข้ามไปเดินบิณฑบาตนะครับ ดี โอ้โหตบมือตัวเองด้วยโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับโอ้อะไร อะไรนะ โพเอาไปแล้วเอาไปแล้ว ว้า ต้นว้า พอก็พอไปเลยแล้วตามด้วยชื่อเล่นของเรานะครับนะ เอาต้นอะไรไปเงี้ยตัดเลยยัง ตัวต้นใหญ่นะครับใหญ่อยู่ในพื้นที่สีขาวนี้นะครับนะตัวใหญ่เป็นด้านหน้าด้านหลังนี่ให้เห็นเท่าเทียมกันนะครับขวาเป็นกรรมกรค่ายกรรมกรค่ายจะมีอยู่สองทีมคือทีมมัธยมกับทีมอุดมศึกษาปากกาเคมีน้องเก็บรักษาไว้ก็ได้นะครับ คือมีกิ่งไม้เสียบมันตายนะครับ ได้จากใหม่นะครับนะใครไม่ได้จากใหม่ก็เดินมาจับเอาครับต้องว่างนะครับ ทุกคนจะต้องพูดได้และเตรียมอันนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะอันนี้บอกไว้เลยเฉพาะพวกเรานะครับเตรียมเล่าเรื่องที่ประทับใจที่สุดในชีวิต
อะไรเขิน อะไรอยากเขิน
หมดแล้ว
ชิมหมดแก้วเลย แต่ไม่ได้ปรุงใช่ไหม ใส่รสดีแล้ว เนี่ย เตา ตัง
พี่เลี้ยงพวกกรรมกรนะครับใช้ประตูข้าง
นั่นเป็นคำพิจารณาอาหารนะคะที่เราต้องท่อง ก่อนที่จะทานข้าวทุกครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากท่องเสร็จก็จะมี ส่วนมากจะเป็นพี่นะคะ ที่คุมน้องๆทานข้าวก็บอกเอาเชิญค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะไอ้สี่ประโยคที่เราท่องเมื่อกี้ได้แล้วนะ พร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม เชิญค่ะ มีรักคนเราได้มีคนเดียวค่ะเป็นต้นทำงานกับฉันฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากการมีความสุขร่วมกันในการทำงาน เวลาล้างจานนะคะ ในกล่องที่ให้ไป
สำหรับกราบพระพร้อมกันนะครับเชิญเลยครับ
วิโรจน์ วงศ์ปานพัชรินทร์ ปลัดจังหวัดพะเยา ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ บุญเขียว นิสิตวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยา ในนามของแกนนำเยาวชนกล้าแผ่นดิน วัดตั้มม่อน เยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนถึงผู้เกี่ยวข้อง ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด สาเป็นสุข แต่หากขาดความเอาใจใส่ดูแล ปล่อยให้เยาวชนในวันนี้ขาดตัวมหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัย
กราบนมัสการท่านพระครูสมุเอกรัตน์ พระอาจารย์วิทยากร อาจารย์ที่ควบคุมนักเรียนมาแล้วก็นักเรียน แกนนำเยาวชนต้นกล้าแผ่นดินเขาควรจะทำยังไงเนี่ยเรื่องพวกนี้แทบไม่ต้องสอนเลยนะครับเหมือนเด็กหลายประเทศเด็กในต่างประเทศเนี่ยเอาเรายกตัวอย่างในเอเชียเราก็อย่าง ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเขามีระเบียบวินัยเขามีความรับผิดชอบต้องกราบขอบพระคุณท่าน พระครูสุวัฒน์สังกโสพลนะครับท่านเจ้าวาดวัดตั้มม่อนท่านพระครูสมุเอกรัตน์นะครับที่ได้ให้โอกาสผมมาพบปะกับ นักเรียนทุกคน
เพียงซึ่งความจริงทั้ง4เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่ายละอ่อนของวัดต๊ำม่อนจะมีหลักๆอยู่2รุ่น
คงจะขึ้นนะฮะสามารถที่จะนำเอาสิ่งที่ได้จากในค่ายนี้ ไปเป็นสิ่งที่ สานต่อหรือสืบต่อให้กับ คนที่ไม่ได้มาร่วม ในกลุ่มของโรงเรียนเราก็ดี หรือในรุ่นน้องๆที่เราจะได้สานต่อจะได้เป็นตัวแทนเหมือนกับพี่ๆที่มาเป็นพี่เลี้ยงแต่พวกเราในวันนี้ มาจากหลากหลายมหาวิทยาลัย ที่ได้กล่าวเปิดนำไปเบื้องต้นตามเวลามาให้กำลังใจครูบาอาจารย์เท่ากับเสียสละเห็นลูกศิษย์มาแล้วก็อยากจะมานั่งให้กำลังใจพวกเรา ความดีสู่พวกเราแล้วก็ในค่ายนี้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ขออำนวยพรให้กับพวกเราทั้งหลายจงประสบผลสำเร็จในการที่จะเข้าสู่การอบรมในค่ายละอ่อนกล้าดีในปีที่ 5 และผลบุญผลกุศลทั้งหลายเราจะได้น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เราได้กล่าวปริญญาณไว้แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนของเราผู้ปกครองของเราให้มีความชื่นอกชื่นใจ
รู้แล้วครับ
เราให้ภายในรอบนี้นะครับ จะเป็นผู้นำนะครับไม่มีสิทธิ์มานั่งคอหักต่อหน้าสาธารณชนมันบอกว่าเราเสื่อมสมรรถภาพนะไม่ได้เลยนะครับนับตั้งแต่วันนี้ไปค่าคอหักเราคิด นะความโน้มเอียงตามความโน้มเอียงคิดตามองศานะครับต่อไปหักค่ากับข้าวนะครับ
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสพระครูสุวัฒน์สังฆโสภณนะคะท่าน พระสมุเอกรัตน์นะคะ ท่านนำเข้าสู่บทเรียนได้ยอดเยี่ยมมากนะคะ เอ๊ะทำยังไงจะให้เด็กๆรู้จักเรานะคะ ตำแหน่ง หัวหน้าของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ คือ ตัววัฒนธรรมจังหวัด สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช จังหวัดพะเยาชื่อยาวมากนะคะเรียกชื่อสั้นๆว่าจดหมายเหตุจังหวัดพะเยา นี่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่สังกัดกระทรวงวัฒนธรรม พุทธคริสต์อิสลามฮินดูซิกทั้งหมดนะคะ แต่ในจังหวัดของเรามีแค่พุทธคริสต์กับอิสลามเท่านั้นนะคะ เราก็จะดูแลนะคะ
คู่ทั้งผ่านด่านแรกแล้วก็ถือว่าความอุดมเป็นอย่างมากนะคะ อยู่บ้านเป็นคนบ้านน้ำขุ่นค่ะ ไม่รู้ค่ะ แต่น้องก็โสดนะคะยังไม่มีแฟนค่ะ โอเคอ่ะ
เอาละ
เอาแนะนำ สาวสีผมหน้า
<laughs>
ขอประทานโทษด้วยนะคะ สีฟ้า สีน้ำหนึ่ง
คุณครูครับ หมีหมีไปตรงนี้เลยเหลือไปรถตูนนะครับ หมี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 เหลือไปรถ ขอบคุณไม่เต็มใจ ตบหัวหน้ากลุ่มให้ดูเลยไป ขอบคุณมันต้องขอบคุณเสียงดังฟังชัดไหว้ถูกเดินผ่านพระยังไม่ก้มหลังอีก
น้องส้มโอเปิดประตูให้เพื่อนไปชมทัศนียภาพให้น้องๆ เดี๋ยวเราจะเนื่องจากมาช้าเราจะ ให้น้องๆเนี่ย ฝึก ความเพียรสักนิดนึงนะ
ใกล้ไป
สักหน่อย
ชื่ออะไรฮะ
เอาประตูหลังก็ได้ประตูหลัง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเที่ยว
ผิด ว่าครับ คำถามต่อไปครับ หังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงอะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม ปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า การใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึง80 ปีหรือจะว่าจะ80หรือ60 ปีหรือเปล่าบางคนอยู่ไม่ถึงด้วยซ้ำไป นะ คนรอบตัวเราหลายต่อหลายคู่หลายต่อหลายหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ลมหายใจ เพราะลมหายใจเป็นสิ่งที่กำหนดให้เราได้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ส่งความรู้สึกเป็นกุศลแข็งแรงโน่นนั่น เราเรียนมาทั้งชีวิตการเรียนการงานครอบครัวปัญหาโน่นนี่นั่น ความรู้ต่างๆแล้วแต่วัตถุประสงค์ขึ้นในระดับภพของตัวเองด้วยความตั้งใจ บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพเวรและเทวะ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้
ขออนุญาตค่ะก็ปกตินะคะพิธีการประกาศจะมีกรแต่วันนี้แต่งไม่ทันนะคะก็เอาธรรมดาไปก่อนนะคะสี่อันดับแรกนะคะสี่ท้ายของพวกเราเลย
เดี๋ยว เอาอันดับสี่ก่อน
อันดับสี่ก่อน
จากข้างบนอันดับสี่ได้แก่สี
แตน แตนปรับปรุงฝีมืออีกนิดนะคะก็จะอร่อยสีชมพูค่ะ เอาลงได้สีชมพูค่ะ
สีชมพูนะครับ
ไปอีกนะคะ
นะครับอย่าช้าครับสีชมพู ขึ้นอีกนิดครับ ขึ้นอีกนิดครับครับ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะก็ได้นะคะ มันเค็ม
ครับอันดับ5สีที่ได้ อันดับหนึ่งคือ
สีเหลืองค่ะ อร่อยนะคะมีไข่เจียวแก้มด้วยนะคะจัดจานน่ารัก
ออกกำลังกายวางอะไรมา ไหว้เดินสวัสดีครับไป สวัสดีครับ โอเคดูแล มีไม่มีเสียงไปไหนเลยมีด้วย มีเพื่อนไว้ ก็